สวัสดีครับ DIY อะไหล่นักสร้างนะครับ วันนี้เราจะพามารีวิว เจ้ารถบักกี้2ที่นั่งนะครับ เราจะพามาชมด้านท้ายนะครับ ตัวนี้วางเครื่อง 125 cc นะครับ เป็นไลฟานนะครับ เดินหน้า 3 ถอยหลัง 1 นะครับ ด้านหลังติดหัวบอลไว้ลากพ่วงด้วยนะครับ โซ่เป็นโซ่เบอร์ใหญ่นะครับ 530 ด้านหลังมีตะแกรงเอาไว้วางของได้นะครับ มีบังโคลนพร้อมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูภาพรวมนะครับ ก็คันประมาณ 2 เมตรกว่าๆนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นล้อขอบ 8 ครับ มี 2 ที่นั่งนะครับ บริเวณด้านหน้านี้นะครับ ตัวปั๊มเบรกนะครับ จะเป็นปั๊มแบบ 3 pot นะครับ ที่ออกหน้า 2 จุดออกหลัง 1 จุดนะครับ มีดิสเบรกทั้งหมด 3 จุดนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น rack พวงมาลัยนะครับ หมุนแบบนิ่มๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูการรีวิวในการขับกันเลยนะครับ วันนี้นะครับฝนตกหนักมากนะครับ เราก็จะมาขับในพื้นที่ที่มันเฉอะแฉะนะครับ ก็จะค่อยๆไปก่อนนะครับ ลองดูสภาพพื้นผิวนะครับว่า ไปแล้วมันติดไหมมันลื่นไหมนะครับ ก็ขึ้นเนินผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ เราก็ค่อยๆขับก่อนเพราะว่าเดี๋ยวดินมันจะขึ้นมาบนหัวนะครับ ก็มีเกียร์ถอยหลังนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องนี้มีเกียร์ไว้ในตัวเลยนะครับ ก็เดินหน้าถอยหลังได้ปกตินะครับ เริ่มขี่เร็วขึ้นจากเดิมนิดหน่อยนะครับ เพื่อทดลองก่อนว่ามันลื่นไหม แล้วก็จะมีการหักเลี้ยวแบบเร็วๆหน่อยเพื่อความมันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสภาพของรถที่ทดลองขับเมื่อตะกี้นี้นะครับ ก็เป็นสภาพของรอบแรก ยังไม่กล้าขับเร็วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเลอะเทอะ เดี๋ยวจะให้คนขับอีกคนหนึ่งนะครับ เป็นคนเทส สภาพก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ยังไม่ค่อยเลอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ขี่ไม่ได้เร็วอะไรนะครับ เหมาะกับเอาไปใช้ในสวนในไร่นะครับ เวลาที่ฝนมันตกหนักๆ เราก็สามารถ ขับไปในพื้นที่ได้นะครับ แต่ต้องไม่เลอะเทอะมากหรือว่าเป็นโคลนแบบสูงๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกคนหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นคนเทสอีกคนหนึ่งนะครับ น้ำหนักตัวอยู่ที่ 140 กิโลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า การขับขี่จะเป็นยังไงนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นปีกนกนะครับ สามารถซับแรงได้ดีนะครับ ขึ้นเนินลงน้ำลงหลุมนะครับ ได้สบายนะครับ ช่วงเลี้ยวมันลื่นนะครับ ก็จะ ดิฟได้เลยนะครับ ล้อด้านหน้าก็ปรับมุมองศาล้อได้นะครับ เพราะว่ามีเป็นลูกหมากครับ ส่วนในเรื่องของราคาอะไหล่นะครับ ก็จะเป็นแบบในรูปนะครับ ราคาอยู่ที่ 12,900 นะครับ เพลาหลังจะเป็นเพลายาว 1 เมตร โต 1 นิ้วครับ แต่เพลาที่ผมเอาไปใช้นะครับ ก็จะเป็นเพลา 30 มิลนะครับ ยาว 1 เมตร ราคาจะแพงกว่ากัน 1,000 บาทครับ ชุดนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 12,900 บาทนะครับ สอบถามได้ที่เพจ DIY อะไหล่นักสร้างครับ ส่วนถ้าเกิดจะเอาล้อด้วยนะครับ ก็จะเป็นล้อแบบในรูปนะครับ เป็นยาง ATV นะครับ หน้าหลังเป็นยางดอกบั้งขอบ 8 นะครับ ราคาตัวล้อก็จะอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาททั้ง 4 ล้อครับ เมื่อประกอบแล้วนะครับ ก็จะทรงประมาณในรูปนะครับ อันนี้ไม่รวมโครงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับ ท่านใดอยากสอบถามราคาอะไหล่หรือว่าอุปกรณ์ประเภทอื่นๆนะครับ ก็สอบถามได้ที่เพจ DIY อะไหล่นักสร้างนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ทางเพจ DIY อะไหล่นักสร้างก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่รับชม ขอบคุณมากครับผม